เซนทาโร่ ชายวัยกลางคนที่ทำงานในร้านขายขนมญี่ปุ่นที่เรียกว่าโอโคโมะ ซึ่งขายขนมที่ทำจากถั่วแดงอัน ที่เป็นส่วนผสมหลักของขนมท้องถิ่น แม้ว่าร้านนี้มีลูกค้าประจำ แต่เขายังรู้สึกว่าชีวิตของเขาว่างเปล่า และมีความรู้สึกผิดจากอดีตที่ไม่สามารถลืมได้ ในระหว่างที่เขาทำงาน เขามักจะหันไปหาสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นทางออก เช่น การทำงานที่ชินไปวันๆ เพื่อหลีกหนีจากความคิดที่หนักใจในอดีต วันหนึ่ง เซนทาโร่พบกับโทคุเอะ หญิงวัยแก่ที่ดูไม่ค่อยมีที่ทางในสังคม โทคุเอะเดินมาขอทำงานในร้านขนม เพื่อช่วยเตรียมถั่วแดงสำหรับขนมโอโคโมะ และเธอเสนอวิธีการทำอันที่มีรสชาติพิเศษ ซึ่งมีวิธีการทำเฉพาะที่เธอเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตอันยาวนานของเธอ เซนทาโร่ยังมีความสงสัยเกี่ยวกับฝีมือของเธอ เพราะเธออายุเยอะและดูเหมือนจะไม่ค่อยมีสุขภาพดี แต่เธอมั่นใจในวิธีการของเธอ และเธอได้แสดงให้เห็นว่า เธอสามารถทำอันที่อร่อยและหวานได้จริง ๆ ในเวลาที่ไม่นาน เมื่อโทคุเอะเริ่มทำขนมอันด้วยวิธีเฉพาะของเธอ ความแตกต่างของรสชาติก็เริ่มเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าร้าน เซนทาโร่เองก็เริ่มรู้สึกทึ่งและสังเกตเห็นความทุ่มเท ที่โทคุเอะใส่ในทุกขั้นตอนในการทำขนม รสชาติของอันของเธอมีความหวานลึกซึ้งที่ไม่เหมือนใคร ลูกค้าบอกว่าอันของเธอทำให้พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากภายใน ซึ่งทำให้ลูกค้ากลับมาซื้ออีกเรื่อยๆ ในระหว่างที่โทคุเอะทำขนมให้กับร้าน เซนทาโร่เริ่มสงสัยในสุขภาพของเธอ เมื่อเขาค้นพบว่าเธอมีปัญหาทางสุขภาพที่รุนแรง ซึ่งทำให้เธอต้องใช้เวลานอนในโรงพยาบาลเป็นครั้งคราว เขาเริ่มเรียนรู้ว่าโทคุเอะไม่ได้แค่เป็นคนชราที่มีความรู้ในเรื่องการทำขนม แต่เธอยังต้องเผชิญกับการต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิต โทคุเอะเผยให้เซนทาโร่รู้เกี่ยวกับอดีตที่เจ็บปวดของเธอ ว่าเธอเคยผ่านการต่อสู้กับความเจ็บปวดในชีวิต ทั้งการสูญเสียลูกสาวในอดีต และความยากลำบากในการเผชิญกับโลกที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอมากนัก โทคุเอะเล่าว่า ผ่านการทำขนม และการใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือกทำให้เธอเรียนรู้ถึงการยอมรับและให้อภัยตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอหวังว่าเซนทาโร่จะสามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน การที่เซนทาโร่เริ่มเปิดใจและรับฟังโทคุเอะนำเขาไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เกี่ยวกับชีวิตและความรู้สึกต่างๆ ที่พวกเขาเผชิญ นอกจากนี้เซนทาโร่ยังเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร้าน เมื่อขนมอันของโทคุเอะได้รับความนิยมจากลูกค้า และทำให้ร้านขนมมีชีวิตชีวาขึ้น โทคุเอะต้องการให้เซนทาโร่ได้ทำตามความฝันของเขา และเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ขณะที่เขาเริ่มเติบโตทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจ เซนทาโร่เริ่มเปิดใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา เมื่อได้รู้ถึงความหมายของการให้อภัย และการเป็นตัวเอง ในตอนสุดท้ายของเรื่อง เมื่อโทคุเอะได้รับการวินิจฉัยว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เซนทาโร่จึงตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา นั่นคือการทำขนมอันที่ดีที่สุดของเขา และโทคุเอะร่วมกัน เพื่อให้โทคุเอะรู้สึกว่าเธอได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต แม้ว่าเธอจะจากไปในที่สุด ในที่สุด การทำขนมอันเป็นเหมือนการสร้างความหวานในชีวิตที่เป็นไปตามวิถีของโทคุเอะทำให้ความสุขและความอบอุ่น เป็นสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอในช่วงเวลาที่เหลือ